มหาวิทยาลัย Qingdao University of Science and Technology นะคะ หรือว่าชิงเต่าเคอจี้ต้าเฉวยเป็นมหาวิทยาลัยที่แบบโดนประเทศจีนบังคับให้เติบโตมาตลอดเวลานะคะ ซึ่งคนจีนนะคะเขาจะแนะนำมหาลัยนี้ถ้าสมมตินักเรียนอยากจะไปเรียนสายวิทย์นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างสวยเพราะอยู่ในเมืองการท่องเที่ยวของประเทศจีนอยู่แล้วนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะเขาจะดังด้านเคมีมากๆเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะเขาเป็นเจ้าพ่อของอุตสาหกรรมยางพาราของประเทศจีนนะคะ ที่พี่อี้บอกว่าเขาโดนรัฐบาลจีนบังคับอะค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมหาลัยนี้ค่ะที่ตั้งของเขาอะอยู่ที่เมืองชานตง แต่ว่าเขาอะค่ะโดนรัฐบาลจีนเนี่ยย้ายมาที่เมืองชิงเต่านะคะ เพราะรัฐบาลจีนเขาต้องการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราในเมืองชิงเต่า เขาก็เลยบอกว่า เธอมานี่นะ เขาก็เลยโดนย้ายมาเลยค่ะ แล้วพอโดนย้ายมาแล้วนะคะ เขาก็โดนบังคับให้ต้องเปิดรับสมัครคนทำงานนะคะ คนทำงานในโรงงานทั่วไป เพื่อที่จะยกระดับความสามารถของคนทำงานในเมืองนั้นๆค่ะ ตอนนั้นนะคะก็จะมีพวกทหาร มีคนฐานะที่ยากจนนะคะ แล้วก็คนทำงานโรงงานมาเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น top ห้าสิบ นักเรียนจบไปแล้วอะค่ะ เป็นผู้ประกอบการ แล้วก็มีงานทำนะคะ เป็น top ห้าสิบ ของประเทศจีนเลยค่ะ แล้วก็มีหลากหลายสาขามากๆเลยนะคะ ที่ติด top อี เอส ไอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะคะ เช่นพวกด้านเคมี พวกวัสดุ วิศวกรรมศาสตร์ สิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะคะ มีทั้งหมด ห้า วิทยาเขตค่ะ การเรียนการสอนที่นี่นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นภาคจีนหมดเลยนะคะ แล้วก็ปอตรีรับจนถึงอายุ สี่สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ ก็คือหามหาลัยที่รับอายุ สี่สิบ ปี ค่อนข้างยากค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือรับถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ การเรียนการสอนนะคะ มีทั้งหมด สี่ สายค่ะ ที่ทุน สาม แบบค่ะ จะมีทุน ซี เอส อี Type B จะเป็นสำหรับปอโท ปอเอก ปอตรีนะคะ สามารถสมัครทุนรัฐบาลมณฑล ทุนรัฐบาลเมืองชิงเต่านะคะ ที่ได้รับแบบปีแรกแบบจัดจัดเต็มเลยนะคะ แต่ว่าปี สอง ปี สามเนี่ยก็คือจะได้แบบ ห้าพัน หยวนนะคะ ค่าเทอมที่นี่นะคะ ก็จะจะมีตั้งแต่แบบ หมื่นเจ็ดพัน จนถึง สองหมื่นห้าร้อย หยวนนะคะ ส่วนพี่เองนะคะ ก็คิดว่าเป็นมหาวิทยาลัยระดับกลางๆ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะไปเรียนด้านเคมี หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แนะนำไปเรียนที่มหาลัยนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะไปเรียนพวกบริหารอะไรเงี้ยค่ะ ความจริงเราตัวเลือกเราก็จะมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ หรือก็ไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย